จากเคสที่ผมไปดูแลฮวงจุ้ยบ้านให้กับลูกค้านะครับนะในกรุงเทพเนี่ยแหละเขามีให้ผมไปดูแลตรวจบ้าน 2 ชั้น ไม่ได้เยอะนะ แต่พื้นที่เขากว้างมาก ไม่น่าเชื่อว่าในโซนห้วยขวางเนี่ยจะกว้างได้ขนาดนี้ มีพลังงานที่ดีหลายจุดมาก แต่จุดหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นเนี่ยนั่นก็คือเตียงนอนของเขา เตียงนอนของเขาเนี่ยหลายบ้านเนาะอาจจะเจอปัญหานี้อยู่ก็คือหลับไม่อิ่มหลับไม่สนิทแล้วรู้สึกว่าเพลียอ่อนเพลียตื่นมารู้สึกงัวเงียอะไรแบบนี้ลองเช็คที่เตียงคุณก่อนเลย ว่าเป็นแบบนี้หรือเปล่า1คือหัวเตียงไม่ชนกำแพง หรือชนไม่สนิทนะครับนะหรือเกิดช่องระหว่างหัวนอนเราเนี่ยถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นเนี่ยจะทำให้คุณนอนหลับไม่อิ่มหลับไม่สนิทพอลูกค้าคนนี้พอหลังจากที่ผมไปจัดฮวงจุ้ยให้แค่ไปปรับนิดเดียว สิ่งที่เกิดขึ้นวันต่อมาคือเขาเห็นผลเลยเขาบอกว่าเขาหลับอิ่มขึ้นหลับสนิทขึ้นไม่มีปัญหาเรื่องการนอนเหมือนเมื่อก่อนแล้ว แต่เนี่ยเพราะเราได้ไปดูหน้างานเราเลยรู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร แต่ถ้าบางคนส่งมาบางครั้งเราก็มองไม่เห็นนะว่ามันเป็นปัญหาจากตรงไหน เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะปรับฮวงจุ้ยนะครับปรึกษาผมได้นะ ราคามิตรภาพแน่นอนใครมีปัญหาเรื่องบ้านทักมาได้เลยอาจารย์แบงค์พร้อมดูแลครับ